คงไม่มีอะไรทำให้เราหวนคิดถึงวัยเยาว์ได้ดีไปกว่าการไปเที่ยวสวนสนุก และที่ที่เราจะเดินทางไปย้อนวัยในวันนี้ ก็ไม่ใช่สวนสนุกธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย เราเดินทางมาที่เกาะสุลาเวสีหนึ่งใน5เกาะใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซีย จุดหมายของเราอยู่ที่เมืองมากัสซ่า เมืองหลวงของจังหวัดสุลาเวสีใต้ ที่นี่เป็นที่ตั้งของสวนสนุกในร่มที่มีชื่อว่า Trans Studio ภายในอาคารที่มีความสูงถึง 20 เมตร สวนสนุกแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่เกือบ 80 ไร่ครับ และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2552 รองรับนักท่องเที่ยวได้มากถึง 5,000 คน ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาภายในอาคาร เราก็ต้องตื่นตาตื่นใจไปกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เราสงสัยว่าในเมื่อประชากรส่วนใหญ่ของอินโดนีเซีย อาศัยกระจุกตัวอยู่บนเกาะชวา แล้วอะไรกันทำให้สวนสนุกแห่งนี้มาตั้งอยู่ที่นี่ อีเมลดาคือผู้ที่จะให้คำตอบในเรื่องนี้
Makassar itself is the hub cities that connects most of the cities in eastern part of Indonesia, which is to Jayapura, to Papua, to Ambon, to other cities outside of the eastern part of Indonesia. So Makassar is the hub, and most of the flights is really coming down to Makassar. The development of the city is needed, so we decided to have Trans Studio to be built in here.
ปัจจุบันมากัสซาเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 5 ของอินโดนีเซีย โดยมีประชากรอยู่เกือบ 2 ล้านคน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากชาวอินโดนีเซียเริ่มย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ เพราะต้องการหลีกหนีความแออัดของเมืองใหญ่บนเกาะชวา
Trans Studio is located in a compound area, whereas we also have the shopping malls. So the biggest shopping malls in Makassar at the moment is Trans Studio Mall. So those family, they can come to the theme park, and then they also can play. And after that, they can look around and do some shopping. So it's like a one-stop destination for Makassar City.
ก่อนที่เราจะเข้าไปสนุกกับเครื่องเล่น มีบางอย่างดึงความสนใจของเราไว้ พวกเขามารออะไรกัน ibasse goes to bollywood เป็นหนึ่งในการแสดงที่ได้รับความนิยมสูงสุดของสวนสนุกแห่งนี้ และนี่ก็คือเหตุผลให้คนมารวมตัวกันหน้าโรงละคร การรอคอยสิ้นสุดลงครับ เมื่อประตูเปิดต้อนรับผู้ชมให้เข้าไปนั่ง ไม่นานการแสดงก็เริ่มต้นขึ้น
Tempat duduk yang paling nyaman. Sekali lagi saya ucapkan, isi dulu posisi
ละครเวทีเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของคู่รักที่ต้องพรากจากกัน เพราะว่าฝ่ายชายเดินทางไปเป็นดาราดังแห่งวงการบอลิวูด ความสนุกเริ่มขึ้นเมื่อฝ่ายหญิงตัดสินใจตามไป
Hilang arah, tiada arti. Ku tahu kau mau, so jangan kau ragu. We're gonna be okay.
เมื่อการแสดงจบลงก็ได้เวลาตะลุยสวนสนุกแห่งนี้กันแล้ว Trans Studio แบ่งความสนุกออกเป็น 4 พื้นที่ คือเจลาจา ซึ่งหมายถึงการผจญภัย Kids Studio Magic Corner และ Science Center มีเครื่องเล่นรวมทั้งหมด 33 เครื่อง ว่าแต่เราจะเริ่มต้นที่ไหนก่อนดี อีเมลดาน่าจะมีคำแนะนำครับ
We get Dragon Dungeon, the Dropping Dragon, and we also have the roller coasters, and we have the science centers. We also have the giant swing, the latest one that we have. It's the giant swing, so it's most thrilling rides that we have. We just had it launched around 2012.
Oh, I see.
So it was the newest one, so you have to try.
เมื่อพูดถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะนึกถึงกรุงจาการ์ตาหรือว่าเกาะชวาเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลองเดินทางไปยังเกาะอื่นๆของอินโดนีเซียเนี่ยก็อาจจะพบสิ่งที่ต่างออกไปนะครับอย่างเช่นที่เมืองมากัสซ่าบนเกาะสุลาเวสีแห่งนี้ครับมีสวนสนุกในที่ร่มที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกของอินโดนีเซียนั่นก็คือสวนสนุกที่ชื่อว่า Trans Studio ครับ
ในที่สุดเราก็ได้สัมผัสประสบการณ์ของเจ้า Giant Swing เครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดของสวนสนุกแห่งนี้ อีเมลดาบอกว่า Trans Studio ได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยว ให้รู้สึกเหมือนอยู่ในโรงถ่ายภาพยนตร์ เราจึงไม่พลาดที่จะเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบ และลองเล่นเครื่องเล่นอื่น ๆ ครับ แต่การย้อนสู่วัยเยาว์ของเราจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเราได้กลับไปสู่การเรียนรู้ในแบบที่เราเคยทำตอนเด็กๆ นั่นก็คือวิทยาศาสตร์
Science Centers is one of our biggest rights. We have 23, if I'm not mistaken, we have 23 exhibitors in where the students can actually learn about tsunami, how wave is being created, and then the theory of Darwin, the missing chains. So this area is actually presented especially for students, so they can learn a lot on about scientists.
นอกจากเครื่องเล่นสนุกๆ และพื้นที่การเรียนรู้ที่จะทำให้เราเพลิดเพลินได้ตลอดทั้งวันแล้ว Trans Studio ก็ยังมีกิจกรรมแสดงอื่นๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละเดือน เพื่อให้แน่ใจว่าหากนักท่องเที่ยวกลับมาอีก พวกเขาจะได้สนุกกับสิ่งใหม่ที่แตกต่างออกไป
We always come with a new creation of programs like the one that you just seen is the street dance. We also have Marilyn Monroe show. We also have, sometimes we also have Michael Jackson.
เราไม่แปลกใจที่ชาวอินโดนีเซียจากทั่วประเทศจะเดินทางมาเที่ยวสวนสนุกแห่งนี้ หรืออย่างน้อย แวะเที่ยวหากเดินทางผ่านมา จนทำให้ที่นี่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสวนสนุกเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย และที่สำคัญ Trans Studio ไม่เหมือนสวนสนุกส่วนใหญ่บนเกาะชวา เพราะว่าที่นี่เป็นสวนสนุกในร่มนั่นเองครับ